พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ @hmq0599t หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ หลวงปู่ศิลา เกจิดังภาคอีสาน เราไปฟังเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ของท่านกันได้เลยครับ หลวงปู่ศิลา ซึ่งกำลังเดินทางจากกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ จู่ๆได้มีรถกระบะเสียหลักขับข้ามเลนมา เกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่โดยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ รถกระบะคันดังกล่าว หยุดได้ก่อนจะถึงรถของหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับรถหักหลบได้ทัน ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อกันว่า เป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ศิลา และแน่นอนว่า หลังจากมีการโพสต์คลิปดังกล่าว ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และมีการแชร์กันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ วัดพระธาตุหมื่นหินบ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งไม่พบหลวงปู่ศิลา เนื่องจากเดินทางกลับสวนสงฆ์แกะแปะ วัดโพสีสะอาด ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่จำพรรษาแล้ว จึงได้สอบถามนายจารุวัฒน์ ภูมีเขียนอายุ 35 ปี คนขับรถของหลวงปู่ศิลา โดยนายจารุวัฒน์เล่าว่า ขณะเกิดเหตุ ตนเองได้ขับรถเบนซ์พาหลวงปู่เดินทางออกจากกาฬสินธุ์ได้ประมาณ 30 นาที วิ่งถนนสายกาฬสินธุ์ มุกดาหาร พอมาถึงจุดเกิดเหตุ เวลาประมาณ 10:30 น.ช่วงบริเวณบ้านภูเขาทอง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตนเองก็ได้คุยกับหลวงปู่ว่า บ้านภูเขาทองอยู่เขตอำเภอไหน หลังจากคุยกันเสร็จก็มีรถกระบะขับเสียหลักข้ามเลนมา ตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลา ตอนนั้นตนเองรู้สึกตกใจมาก แต่หลวงปู่ก็บอกว่าให้ขับรถรีบๆ โดยพูดเป็นภาษาอีสานว่า ฟ้าวๆ แล้วก็ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็ว จนรถพ้นจากรถกระบะคันดังกล่าว ก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความห่วงว่ามีใครเป็นอะไรไหม แล้วในความโชคร้ายก็มีความโชคดี คือรถนำขบวนหลวงปู่เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทฮงเต็กเสียตึง อำเภอเขาวง หลังเกิดเหตุดังกล่าวรถกู้ภัยจึงได้กลับรถมาเพื่อช่วยเหลือรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุและโชคดีที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ก็ได้นำส่งโรงพยาบาลจากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป นายจราวุธยังกล่าวอีกว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณ1 สัปดาห์หลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่าง โดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งหมดเพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานและรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลยหลังจากที่ซ่อมเสร็จ ก็นำมาใช้งานในวันนี้พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ได้เจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว สำหรับตนเองนั้นเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์เพราะในรถนั้นมีพระของหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถที่เพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้า และตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดตัวตลอดเวลาด้วย สำหรับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแห่งสวนสงฆ์แก่แปะ วัดโพสีสะอาดตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์มีนามเดิมว่าศิรานินจันทร์ เกิดเมื่อ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2488 เป็นพระเกจิเรื่องวิทยาคมอีกรูปหนึ่งแห่งภาคอีสาน มีวัดปฏิบัติดีสมถะเรียบง่ายเสมอต้นเสมอปลาย ได้รับความเลื่อมใสศรัทธา ปัจจุบันสิริอายุได้ 76 ปี พรรษา 55 บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งอายุ 15 ปี ณ วัดธาตุประทับ และอุปสมบทสังกัดมหานิกาย เมื่อปี 2509 ณ วัดบุรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่มหาศิลา ศึกษาพระปริยัติมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และปริญญาธรรม6ประโยค หลวงปู่พระมหาศิลา ได้ร่ำเรียนวิปัสสนาและเรียนอักษรธรรมราว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน ได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จรุ่นจากสปป.ลาว ศึกษาจนแตกฉานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพสีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัดโดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวก ณ สวนสงฆ์บ้านแก่แปะ เราศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวายหลวงปู่ ได้จำพรรษาตลอดมา เนื่องจากเราศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตา เรื่องพุทธคม วัดปฏิบัติ ความเมตตา ความสันโดษ และเรื่องญาณหยั่งรู้ ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไป ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ